มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กุ้งพลอยเคลื่อนไหวนะคะ โพสต์คำนี้หลังหมดลุ้น return ค่ะ กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์นะคะ เคลื่อนไหว หลังอดีตสามีหนุ่มศรรามออกมายืนยันชัดเจน ไม่มีลุ้น return แฟนๆแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ เรียกว่าชัดเจนกันทั้งคู่สำหรับอดีตสามีภรรยาหนุ่มศรรามแล้วก็กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หรือชื่อเดิมติ๊กกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติ ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงได้ออกมาประกาศขอโอกาสจีบสามีอีกครั้งหนึ่ง ทำเอาหลายคนลุ้นหนักนะคะว่าจะมีโอกาส return หรือไม่ และต่อมาฝ่ายชายศรรามได้ออกมาเปิดใจชัดเจน ว่าเรื่องราวระหว่างตนกับอดีตภรรยานั้นจบลงไปนานแล้ว และไม่มีโอกาส return อย่างแน่นอน รวมทั้งยอมรับว่าเบื่อที่จะต้องตอบคำถามแบบนี้เรื่อยๆบ่อยๆ ล่าสุดค่ะกุ้งพลอยได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังจากฝ่ายชายนะคะออกมาให้สัมภาษณ์ โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปยิ้มยิ้มลงใน อินสตาแกรม แล้วก็ข้อความว่า ใจนิ่งๆ ยิ้มยิ้มยิ้ม สวยสวยสวย งามงามงาม สบายสบายสบายไว้ ถือว่าเป็นข่าวดีไม่ใช่ข่าวร้าย ขณะที่แฟนๆพากันเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมากมายนะคะ เช่น บอกว่าเดินหน้าต่อไปตั้งใจทำงานหาแฟนใหม่นะแม่วีจิ สวยแบบนี้หาใหม่ได้ไม่ยาก นี่ก็คิดว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันค่ะ เหมือนมีคนมาไขกุญแจมือ ถ้าเขารักเราเขาไม่ปล่อยให้ใครมาเหยียบเราค่ะ เริดเริดเชิดเชิด สู้สู้นะพี่เดินหน้าต่อเลย สวยโสดรวยหาใหม่ได้สบายเลย แม่ยังสวยแค่เปิดใจ และอีกมากมายนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ